เรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง คือเรื่องที่ทางสาธารณรัฐประชาชนจีน ขอตัว ชาวอุยกูร์ที่มาถูกกักขัง ไว้ที่ประเทศไทย เป็นเวลาถึง 11 ปีมาแล้วกลับคืนสู่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนแคว้นซินเกียงนะครับ ห่างจากประเทศไทยราว 3,500 กิโลเมตร เป็นข่าวดังครับ ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน คนไม่รู้ว่าอุยกูร์คืออะไรก็ พลอยได้ทราบไป เพราะการตีข่าว ของสสฝ่ายค้านท่านหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามคุณกัณวีร์สืบแสง ของพรรคเป็นธรรมหนึ่งเดียวของพรรคเป็นธรรมครับเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอด คุณกัณวีร์นี่โหมกระพือข่าว เอาจดหมาย3ฉบับ อ้างว่าชาวอุยกูร์เป็นคนเขียนออกมาจากเรือนจำหรือที่กักกุมคุมขัง แต่ทางราชทัณฑ์ออกมาปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่จดหมายของชาวอุยกูร์เป็นจดหมายปลอมจดหมายผิดซองว่าอย่างนั้นครับ โอ้โกลาหลกันใหญ่ ประชาชนไม่ทราบว่าจะเชื่อใคร ไม่รู้ว่าใครจะอภิปรายไม่ไว้วางใจใคร <laughs> ในอดีตที่ผ่านมาครับ กระดาษแผ่นเดียวนะครับจากพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้น อภิปรายนายบรรหารศิลปะอาชาโอ้ว่าไม่รู้ว่าเกิดที่ไหนสัญชาติบิดานายบรรหารเป็นใคร จนนายบรรหารก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดที่ไหน <laughs> กระดาษแผ่นเดียวครับเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องขี้ปากทางการเมืองมาจนปัจจุบันนี้ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเรื่องอุยกูร์ อุยกูร์นี่เป็นคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายพูดไว้นะครับ ประเทศที่มีมนุษยธรรมประเทศที่3เขาไม่แสดงความจำนงที่จะมารับ ประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาเรื่องชาวเม็กซิโกไปแย่งที่ ทำมาหากินแย่งอาชีพ คนต่างด้าวเท้าต่างแดนถูกทำไล่ออกในประเทศออกกันไม่ทราบว่าคุณกัณวีร์หรือว่าสสฝ่ายค้านประเทศไทยเดือดร้อนไปด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเดือดร้อนเรื่องอุยกูร์เดือดร้อนเรื่องชาวพม่าเนี่ย <laughs> จนได้ข่าวว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าบ้างเป็นพรรคประชาชนอุยกูร์บ้างขอประทานโทษนะครับนี่พูดไปตามข่าว ใครอภิปรายใครเรื่องอุยกูร์ เดี๋ยวก็รู้ใครต้องกันแสง กันวีหรือทวีตลบตะแลง ใครตะแบงปลอมปดเรื่องอุยกูร์ เรื่องจริงมีเรื่องเดียวนะครับเรื่องจริงมีเรื่องเดียวจนคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีคุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ หนูอิ่มนะครับ คุณอิ่มแห่งสสลาดกระบังพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีผู้สื่อข่าว มีโฆษกรัฐบาล ผู้สื่อข่าวจะได้รับเชิญไปดูกับหู เห็นกับตาดูกับตาเห็นกับตาฟังกับหูแล้วว่าอยู่ดีสบายที่ซินเกียงหรือเปล่าครับ ไม่ใช่มา พันละวันพันตูโยนกันไปโยนกันมาอย่างนี้ครับ เพราะว่าการเมืองไม่สนุกนะครับ เอาไว้ไปพูดใน <laughs> ไม่ไว้วางใจกันแล้วกันนะครับ ไม่ทราบว่างานนี้ใครได้ใครเสีย ใครจะกันแสง ใครจะไม่มีที่อยู่ในแผ่นดินนี้ ใครจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะ หรือใครจะเป็นนักการเมืองที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนจนเกินไป หรือว่าจะปกป้องชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย ปากท้องจะไม่มีกินแล้วไม่เห็นมาพูดจากันเลย พูดแต่เรื่องอุยกูอุยกู <laughs> นี่เขาว่ามานะครับ ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับ คุณกันทวีก็หาหลักฐานมาเปิดเผย คุณทวีสอดส่อง กรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าเขาได้ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศไปครบถ้วนแล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะเอาหลักฐาน อะไรมาชี้แจงฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลจึงจะได้พูดภาษาเดียวกันต่อไป ให้กำลังใจนะครับ อยู่ในเส้นอยู่ในวานะครับ อย่าเอากระดาษแผ่นเดียวแบบในอดีตมาพูด นี่เป็นกระดาษ3แผ่นจดหมายผิดซองหรือเปล่า3ฉบับ <laughs> มันเป็นเรื่องขบขันทางการเมืองครับ